ครับผมพี่น้อง อีพาพี่น้องมาติดตามเซียนแหต่อครับ นี่ครับผม พี่เก่าครับ เฮาสิบ่บอกสถานที่ครับ เออ บ่บอกสถานที่บ่บอก ให้เบิ่งเอาครับผมเพราะว่าหยังที่เขาเจ้าลิขสิทธิ์เขาเจ้าสงวนไว้ เพิ่นบอกว่าอย่าบอกอย่าหยังอย่าบอกไปครับ บ่แม่นย่านอัน พี่น้องเฮามาเอาปลานำกันนี่ครับ อันมีน้อยย่านอยู่ครับผมพี่น้องอย่าว่ากันเด้อครับ ต้องเฮ็ดตามเพิ่นครับผม เพิ่นให้ทายกับบุญหัวนักหลายแล้วครับพี่น้อง เอ่อ เพิ่นบ่ได้ว่าบ่ได้ย่านว่าพี่น้องเฮาสิมาเอามาหยังมาแย่งปลาหรอกครับผมมีแนวย่านอยู่ เออเฮาต้องบ่บอกสถานที่ครับ เอาดึงยีบุดูผู้นี่ดึงดู ดึงยีดูมีบ่นี่กำลังหมุนอยู่นี่ครับ หมุนอยู่ครับผมหมุนอยู่ มีปลาขาวขึ้นมาแล้วหนึ่งตัว สองตัวสามตัว สี่ตัวมีปลาหยังเนี่ยมีแต่ปลาขาวไอ้ตัวครับ แต่ว่ากับบ่ถึงโอ้หลายอยู่หลายอยู่หลายอยู่ครับผมปลาขาวครับปลาขาว โอ้หลายอยู่หลายอยู่ เออบ่แม่นว่าบ่ถือครับผม มามามาผู้ใดจิดึงอีกผู้ใดจิดึงอีก น้องครับผมดีดดีนครับผมเข้าไปเบิ้งเข้าไปเบิ้ง โอ้ยโอ้ยไม่ดีแห้งแต่ตัวนี้อื้อ โอ้ยฟังแต่เสียงเราครับบลึมบึมบั่มบลึมบึมบั่มครับผม โอ้ย แถวพุ่นหลายแถวพุ่นหลายเดี๋ยวไปจัดช็อตจุบุญพี่น้องติดตามครับผม ติดตามติดตามมา มาเพื่อนว่าจิจัดได้จักช็อตครับผม เอามา จัดมาจัดมา ไม่ยังล่ะ วานยังไงกับหมานดอกคันมันคนสิมัน เออจังสี่ละ <laughs> ไม่ไงอีกไผผู้ลืมบึมบัมอยู่ไสอีกนี่ เดี๋ยวอยู่ผ้าคืนข้างบนอยู่ครับผมพี่น้อง ตั้งบุญบึมบัมบึมบัมดูครับ โอ้ยเวใกล้อีกตัวนี้บึมบัม รออยู่เด้อ <laughs> กล่องรออยู่เด้อกล่องรออยู่ ยึกบ่ โอ้ยอุตส่าห์นำมาแต่พุ่น ตอนว่านพุ่น ข้างล่างก็เยอะคือบึมบั่มบึมบั่มเนี่ย ข้างบนเขามันมิดซีรีอยู่ โอ้ เนาะ
เออเอาแพทกล้องมาแพทกล้องมาบัด
นั่นนั่นนั่นแพทย์กล้องมาเพื่อนว่าครับผมเอาเข้าไปเอาจักสอดดู
ถ้าตกเรือในแม่เขาจะจำ
<laughs> ต้องตกเลี้ยวว่าแม่นว่า โอ้ยบังอยู่สะดุ้งอีกใส่ล่ะ ปลาใส่ล่ะ โอ้ยเห็นแนวใดคือบ่เห็นให้มันดินเนี่ย ได้แล้วครับผมได้แล้วบาทนี่แต่ว่า <laughs> บ่ดินบ่ดังเลย เอาเอาเอาตัวนี้ก็ได้อ่านมามามาดีแล้วดีแล้ว อ่าจักตัว สอง สอง โอ้โห พี่น้องครับผมสองบอกคือสาม สองหรือสามนั่น สองครับผม โอ้เริ่มทีอีกแล้วเริ่มทีอีกแล้วเริ่มทีอีกแล้ว มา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  <laughs> ลุ้นกันครับผม เอา เออโดดน้ำป่ายังก็เฮ็ดไป เออพอได้เข้ากล้อง
ทำทำพาปล่อยเสือกลง
<laughs> เฮ็ดจังไดก็เฮ็ดไป พอได้เข้ากล้อง ใช่ล่ะ โอ้ย บ่มีอีหลีเนี่ย
บ่มีบ่มี
โอ้ยโอ้ยโอ้ยบ่ได้บ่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 โอ้ยมีมีครับผมได้เข้าอีหลีบาดนี่ มา เอา เอา อย่าโดดอีหลีล่ะ <laughs> สองบ่ ตัวเดียวครับผมพี่น้องจัดไปเรื่อยๆนี่ มาอีกแล้วมาอีกแล้วครับผม มาอีกแล้ว
สิบบาท สิบบาท
<laughs>
ราคามันลงแล้ว
ปลาบ่ได้เลี้ยง
ปลาราคาลง
ปลาบ่ได้เลี้ยงเลย
แห่งงานเอาขึ้นมาแห่งลงไปเรื่อยเห็นบ่
ว่ามันเป็นปลาที่ถือ
โอ้ยถืออยู่ตัวนี้เห็นนิ่งๆถืออยู่ถืออยู่ นี่ พันละตัวครับบางครั้งก็สองสามครับผมพี่น้อง สวายสวาย
บดเลยหรือวะ
มามามา มวนอยู่ครับผมพี่น้องยังเสียมันจังเสียมัน เหนียวหันมา
เอาขี้เรือไปน้ำรถ
บ่อยากเข้ากล้องคักมันน่ะดิถือปลาก็ยังหันหนี <laughs> เรือบ่อยากเข้ากล้องแต่คนอยากเข้าอยู่
เศร้าอย่างนั้น
มาเบิ่งก็ดู
คักอยู่เนี่ย ด้านไปยังได้ก็ถือ
ใส่ล่ะ ใส่ล่ะ อยู่บ่ล่ะ
เว้ย
ไม่ยัง
ปุ้ย
ป่ายังมาบ่อนอยู่ไกลโอ้ผู้เดผู้เดอยู่อยู่ตัวนั่นน่ะ ยังอยู่อยู่ครับผม เอา อู้ตัวนี้ตัวใหญ่อือสวายสวายคือเก่าครับผม สวายธรรมชาติ
ถือกันเงินไปหลายกับเซาถือว่าเงินไป
มามา
ตัวคือซื้อกระไทยนี่เย็น
แน่ อย่าตัวอย่าตัว
แห่กัน
พี่น้อง
สามเส้นผืนของมหามนกว้างกับมันภาพสอง
แสดงว่าตึกตักครับผมเพิ่นถามหากล้อง
หลังจากนั้นเนี่ยโอ้ยสิเป็นว่านนิดเลย
ใส่ ใส่ บึม มีแล้วมีบุยแล้วมีบุยแล้วมีบุยแล้ว
ผืนเอาเออบ่ปุ้ยว่างผืนของมหาม
มีบุยแล้ว นั่นดิดีแล้วดีแล้ว
ปลาทื่อตลอด
โอ้ไม่ดินดีแท้ตัวนี้โอ้ย ถือแก่ขนาดเลยดินนึงสิ
ได้สามลูกมื้อเช้ามันจังถือครับ
หนึ่งหางครับผม
เนี่ย
ดินเลยบัดนี้
เรือนี่กว้างลำดากเดี๋ยวสี่ห้าลำนี่ซื้อบ้านละสองละสาม
จัดไปครับผม ติดตามมีผู้ดึงกันอีกแล้วพี่น้องมามามา
ซื้อน้ำเขาอยู่บ้านนิ่งบ้าน
รถจากเมียบ้านหลายเตียแล้วครับรถอื่นหลายครั้งแล้ว เจ้าของ เจ้าเจ้าของขอต่อเวลาครับผม แต่ว่ารถนี่อื่นหลายเตียแล้วเด้อ บ่สองบ่ หนึ่ง พี่น้องแต่ว่าอีกเรือเลี้ยงเรือเลี้ยงเพิ่นว่าสิถ่ายบ่คลิปว่าซั่นเพิ่นว่า ถ่ายตัวเนาะมาถ่ายคลิปดินี่ ใช่ล่ะ มา อยู่เด้ออยู่เด้อ
อย่าบอกเด้อว่าอวยแล้วบ่เขาพ่อคิดมันก็สิไปคือเก่าล่ะมันตัวน้อยสั้นถึงรถ
เอามา เนี่ยหันหนีกล้องอีก เออนั่นดิโอ้ สองบ่คือตัวหนึ่ง ตัวเดียวโอ้ตัวเดียวก็สีใหญ่ๆแท้ แม่นบ่ เออมา พี่น้อง ได้ไปเรื่อยๆครับบาทละตัวครับผู้ใดฟุกก็สิสองสามครับผม เออ นี่ก็บาทละตัวละตัวครับ มีไผสิอยู่อีกบ่ มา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  สาวแล้วสาวแล้วสาวแล้ว แหกลางวะหัน แหกลางแหกลางครับผมแหกลางนี่ เอออุ้ยครับผม เออ มัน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 ครับไปเรื่อยๆพี่น้องไปเรื่อยๆมวนเป็นมวนครับช่วงนี้มวนเป็นมวนครับ ถือคนละตัวละตัวเลยครับผมถือทุกแห มีผู้ใดอีกบ่ นี่เอาอีกบ่นี่เอาอีกบ่นี่หันเลี้ยหันอีกแล้วเลี้ยหันอีกแล้วพี่น้อง เลี้ยหันอีกแล้วเลี้ยหันอีกแล้ว ผมว่าต้องมีครับผมเอาเริ่มถือครับผมเริ่มถือ นี่ พัก <laughs> เรียกเราเรียกมากองโอ้ยบ่ถือกับผมบ่ถือเอาไหมเอาไหมเอาไหม เออ นี่วานแหแรกถือ เอามาอ้างเมียทันทีครับผม นี่บอกว่ามากับเมียคนนี้หมานเป็นหมานนั่น หมายความว่าจังไดบ่รู้ครับผม <laughs> มากับเมียคนนี้หมานขนาดว่าซั่น <laughs> โอ้ยหาแต่แล้วว่าไปเนาะ เออเอาแหเลี้ยงไอ้เลี้ยงเลี้ยงเนี่ยมากับเมียคนแรกหรือเมียคนที่สองนี่ <laughs>
เดียวนั่นละ
พี่ทั้งย่นมีดลง
โอ้ตัวว่าตัวนี้ตัวใหญ่อยู่ครับ
โอ้ยโทษเด้อหนาแข็งเด้อ
เออจังสีหนารุ่นครับผมใหญ่ขึ้นแล้วใหญ่ขึ้นแล้วบ่แม่นสองโลเด้อนี่ สามสี่โลนะครับสี่โลบ่ถึงกับยังหน่อยผมว่า เอามีดไปยังเอามีดไปปาดออกคุณบ่ บ่ว่าถึงก็ไม่ได้เอามีดปาดออก <laughs> มามาพี่น้องเริ่มมั่นอีกแล้ว เริ่มถืออีกแล้ว
เจ้านี่ได้ยังเป็นแต่เบิ่งแง่แรกนี่สามสี่
โอ้ยรถเพิ่นก็อยากกลับบ้านนี่แหละครับห้องแล้วห้องอีกอยู่ครับผม อ่ารถเพิ่นห้องแล้วห้องอีกอยู่ครับจักมันรถผู้ใด เจ้าของเพิ่นกำลังมั่นกับการดึงปลาครับ มามาติดตามนักบีครับผมเฮ็ดยุ่งโยยุ่งโยอยู่นี่ เดี๋ยวเบิ้งเดี๋ยวเบิ้งครับผมเดี๋ยวขึ้นมาโซ่ว่าคือไหลลงไปไกลแท้เนาะบ้านนี้เนาะ คือไปไกลแท้เนาะบ้านนี้ ดึงขึ้นดึงขึ้นไกลแล้วไกลแล้ว กล้องสิซุ่มมาถึง โอ้ตาเพิ่นบอกว่ายังยังอยู่เดียวท่านยังอยู่ครับยัง นั่นยังอีหลีครับผม
ตัวน้อยๆนึงมันก็ดึงไปไก่แท้
<laughs> คือดึงเรือไปไกลตัวน้อยๆนึงที <laughs> โอ้ตอนนี้กำลังไหลลงไปหลายเลยครับผมเมื่อกี้ถือกเด้ครับ เออเมื่อกี้ถือก มาผู้ใดผู้ใดจะโซ่อีก
จะได้ทางปาน
ผู้ใดจะโซ่อีกครับผม ไปไปจีโซ่ครับไปจีโซ่ก่อนครับผมติดตามครับ พร้อมกันเลยดึงพร้อมกัน เอาไปจีโซ่ไปจีโซ่ครับ แหกลางบ่นี่ โอ้แหนี่ดีกว่าครับผม โอ้ยผาดทั้งสองเลยครับผม โอ้เห็นขี้เห็นขี้ไล่ครับเนาะผาดกับผาดน้ำกันเว้ย <laughs> โอ้อุตส่าห์จ้องทั้งสอง ผาดสองเฉยเลย บ่เป็นหยังครับ บ่เป็นหยังครับผมนี่อีกผู้หนึงกำลังดึงลงไปครับ ไป ตุ้มขึ้นมาดึงขึ้นมา หันมาหาพอดีเลยบึ้มเลยบานนี่ เอ้าคุณมีแต่ปลาขาวเหรอ ถึงจะปลาขาวครับผม สวายบ่ถึกสวายบ่ถึก สีได้เฮ่บ่ครับสีได้เฮ่อีกบ่ครับผมพี่น้อง แหคือสีกลางๆครับข้างล่างนะ เห็นแหกลางอยู่ครับผม แหกลางอยู่เด้อแหกลางอยู่ นั่นเฮ่ดีแล้วครับ
ไปแล้วไปแล้วพี่ดอกแล้ว
ฟังเสียงห้องเอ้ยว่าซั่นพี่น้องบ่อยู่ครับผมดินบึดไปอาดลาดครับผม อี บ่เว้าแห้งครับเพิ่นสิว่าเป็นน้ำกล่อง <laughs> เพิ่นบ่รู้ว่ากล่องตายครับผม เอาพี่น้องมา ไหลลงมา ไหลลงมาพร้อมกันหลายเจ้าเลยครับผมสิมาดึงเดี๋ยวผู้ใดสิหมานผู้ใดสิได้ขึ้นโซ่ครับผม เอาบ่ถือบ่ถือมามามาพูดต่อไป
ฝันอยู่เดี๋ยวนี้นั่นผัวเก่าบ่ได้ตึกก็เดี๋ยวผัวใหม่ตึก ยักโตสอทอ ขึ้นมานับเอาขึ้นมานับ
โอ้โหหวานบ่ถือครับนิ่งๆหวานบ่ถือแม่ หวานสิบ่ถือเด้ครับผม
ก็มีแต่โตซ้ำนั่น
นิ่งนิ่งนิ่งอยู่ครับผมบ่ดิ้นบ่หยังเลยดึงขึ้นมาจังรู้ว่าถือปลา แต่ว่ามื้อเช้านี่มีแต่ใส่ใหญ่ๆครับผม ช่วง สายๆมาถึงมาช่วงบ่ายนี่ยามมื้อแลงนี่ครับบ่ายค่ำๆนี่ครับ เป็นใส่น้อยลงมาครับผม ใส่ สองสาม โลครับแต่มื้อเช้านี่โอ้ห้าหกโลครับผมตัวหนึ่ง
โอ้มันเป็นตัวใหญ่แท้โอ้ถึงแล้ว
บ่ถ่วงแห้งครับเจ้าของมันสิได้ยินเฮาสิบ่ถ่วงแห้งครับผม กลางบ่กลางบึ้มบ่บึ้ม บึ้มบ่บึ้มครับกลางบ่กลาง เออส่งส่งอยู่ครับส่งสิบึ้มอยู่ครับ ส่งสิแหกลางครับพี่น้องแหกลางแล้ว ดีแล้วครับผมดีแล้วดีแล้ว โอ้แห้งบ่ได้เพิ่นสิเพิ่นสิได้ยินครับผม มา มาหนึ่ง หนึ่งหางหนึ่งหางครับผมดี สามสี่โลครับผมพี่น้อง ประมาณนี้ครับประมาณสามโลเกือบสี่โลนี่แหละ เออ อันจักสี่แก้วเลยครับลากลงมายกดึงขึ้นข้างล่างนะเขาได้ช็อตเลยครับผม ผู้ใดเจียวลงมาอีกวะแต่ว่าอยู่ข้างบนผมเดี๋ยวบุ่มเดี๋ยวบุ่มครับผมพี่น้อง จักตูแล้วครับผม ถ่ายบ่ทันเลยครับผมพี่น้องเมื่อกี้นี่ลักถ่ายได้นี่ลักถ่าย <laughs> ขึ้นปวดมาเลยครับผม บ่ทันบ่ทันเอาไหมเอาไหมครับผมเอาไหม รอสักครู่เดี๋ยวเพิ่นก็มาไหมครับผมมีหลายคนมีหลายคน ปุ่นผู้นึงเขาไปปลดอยู่ฟังพุ่น ยินปวดปวดเลย